สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วันนี้เรากลับมาในรอบ 2 ปีใน YouTube นะคะ ซึ่งวันนี้เรามาเชียร์อะไรเอ่ย บุรีรัมย์แน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่านี่คือแมตช์ชิงแชมป์ Revo Cup ซึ่งแข่งกับอะไร ลำพูนวอริเออร์นะคะ วันนี้เราพาน้องสาววัย 50 ขวบของเรามาด้วย เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปแลกบัตรนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพาไปรับนักเตะกัน ไม่รู้นักเตะมาตอนไหน แต่เดี๋ยวก็น่าเลยฮะ เราจะไปดูกันเลย ทุกคนเอาใจช่วยเราด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้เพื่อนเราไม่ได้มาด้วย ถ้าผิดพลาดอะไรก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะทุกคน ทุกคนตอนนี้เราได้ข้อสรุปแล้วว่า ตั๋วน่าจะสแกนได้เลยเพราะว่าเราซื้อไทยทิเก็ตส่วนนักบอลยังไม่รู้เหมือนกัน เขาอาจจะมา ตรง นี้หรือตรงนู้น ไม่รู้ ทุกคนคะอันนี้เราจะอยู่ตรงนี้นะคะ เราอยู่อันแรกเลยอะไรแรกวะคือชั้นหนึ่งอะ ใกล้ๆสนามเลย ตื่นเต้นมากแล้วก็ตอนนี้ทุกคนดูฝน มันมาแน่ไหมแต่กลิ่นฝนมาละ ลำพูนมาเร็วมาเร็วมาเร็ว ลำพูนเข้าทางไหนล่ะ หรือว่าเขาย้อนมาทางนี้แล้วก็มาเข้าตรงนี้เหรอทุกคนช่วยบอกเราทีบอกเราหน่อยได้ไหมหรือไปตรงนู้นวะหรือเราควรไปตรงนู้นดีเปล่าวะ ยังไงดีทุกคนไปตรงนี้ดีไหมกด1รออยู่ตรงนี้ค่ะกด2ไปตรงนู้น ยังไงดีคะทุกคนแต่สตาฟเขาอยู่ตรงนู้นเนาะ เฮ้ยใช่ใช่ไป เห็นไหม ลำพูนมาแล้ว <laughs> เขาชูสองนิ้วให้เราด้วยอ่ะ เราได้ที่เราแล้วค่ะทุกคนคือเราตรงนี้ วันนี้เรามาเชียร์ใครขอดูเสื้อหน่อยขอดูหลังเสื้อหน่อย ลีออนเบอร์4นะคะทุกคน
今天 we share
อะไรวะ
ลีออน
อะไรกาดมากันแล้วนะคะ ตอนนี้คนมาเริ่มเยอะแล้วนะคะทุกคน บุรีรัมย์ใกล้มาแล้ว มาแล้วค่ะทุกคน Oh my god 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 มาแล้วลีออน ลีออน คุณพี่เห็นเมฆก้อนตรงนั้นไหมคะ คุณพี่ว่าตกหรือไม่ตกคะ กด1ตก กด2ตก กด3ตกแน่ๆโอ้ my god มืดมากฝั่งนู้นใส่เสื้อกันฝนกันหมดแล้วอ่ะแม่แม่ อย่าตกนะคะคุณแม่ แต่หนูเตรียมแล้วนะคะ ไม่ต้องห่วง แม่ก็เตรียมแล้วค่ะ มาแล้วมาแล้ว ลุงเดมาแล้ว โอ้ยอยากไปนั่งฝั่งนู้นอ่ะอยากไปนั่งฝั่งนู้น เอาแล้ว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  มาไป ไป สุดท้ายสุดท้าย อัปเดตสถานการณ์ใหม่คือตอนนี้ลมแรงมากทุกคนเห็นไหม แต่เรายังไม่ดู ไม่เป็นไรค่ะ เรายังได้อยู่ รอเลยนะคะ หนูว่าอีกไม่นานเป็นลูกหมาตกน้ำแน่นอน ทุกคนตอนนี้ฝนตกหนักมาก แต่ว่านักบอลก็ยังซ้อมกันอยู่นะคะ มาแล้ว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  บุรีรัมย์ บุรีรัมย์ สุดยอด ฝนตกก็ไม่แผ่วนะคะ บุรีรัมย์เลิศที่
กลางๆผมว่ากลาง
รายงานสถานการณ์ล่าสุดนะคะ เต้ไม่รอด เหลือตัวแค่นี้แล้ว ล่าสุดคือ ตกหนักมากทุกคนดูดิน้ำเจิ่งนอง จะบ้า แล้วดูสภาพดิฉัน คนไหนคือดูเกิล นี่คนไหน เดี๋ยวคนนี้ คนนี้ ไอ้ก่อนไอ้เนี่ย ดูเกิล ดูเกิลอยู่นี้จ้ะ ดูเกิลอยู่นี้จ้ะ อ๋อเหรออ๋อ sorry sorry นั่นมัน โอเล่โอเล่โอเล่ โอเล่โอเล่ โอเล่โอเล่ โอเล่โอเล่บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ขออนุญาตตะโกน ใส่โทรศัพท์นะคะ เพราะว่าหนูไม่กล้าตะโกนในสนามหนูเขิน เฮ้ย มา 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 พยายามไป ดิออน ดิออน โอ้ย โอ้ย คนถ่ายอะไรวะเนี่ย ไม่เป็นไร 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 กูเก่งมาก ไปหาดิออน ดิออน ดิออนจบให้ดิออนแล้ว เฮ้ย มัน อื้อหือ เน้นๆ เป้งๆ ยิงแม่งเลย ยิง ยิง ยิงแม่งเลย ยิง ยิง ยิงแม่งเลย โอ้ย ผมขอ ผมขอ เฮ้ย อีกลูกหนึ่งแล้ว 0-2 ว้าว สุดยอด ถ่ายไม่ทัน สุดยอดมาก โอ้ย โคตรสุด สุดยอด โอ้ คือหนูได้อยู่ในโมเมนต์แชมป์มาก คือหนูจะบ้า ตื่นเต้นมาก คือบุรีรัมย์แชมป์สี่รายการ จะบ้า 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 ดีใจอ่ะ แล้ววันนี้คือแบบแมตช์คือ โอ้โห ครึ่งแรกคือตึงเครียดมาก แล้วพอครึ่งหลังมา รัวๆ ลูกแรก ลูกสอง ปึ้ง ปึ้ง
เป็นไงจ๊ะ
โอ้ย แมตช์นี้แบบลุ้น ลุ้นแบบสุดๆอ่ะ
ที่สุด ที่สุด